ว้าว <laughs> ไหลมาแบบช้าๆ ขึ้นอีกสักรอบนะฮะ ส่งท้ายเนาะ <laughs> ว้าว ไปอีกรอบครับเพื่อนๆว้าว สนุกมากเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆ แล้ววันนี้นะครับผมมีคอนเทนต์นะครับที่ว่า หาที่เย็นๆนะฮะก็คือ เล่นน้ำที่นี่คือลำพูนนะเหตุมาที่จังหวัดลำพูนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะ
Eight semesters later.
ครับเพื่อนๆก่อนอื่นนะครับ เราต้องไปซื้อตั๋วเนาะซื้อตั๋วคือข้างในเนี้ยก็จะเป็นแบบออฟฟิศนะฮะที่เขาจะต้องซื้อตั๋วที่นี่นะ โอเค เพื่ <coughs> อนๆครับผมได้ตั๋วมาแล้วนะตอนนี้นะ เป็นผู้ใหญ่ก็ร้อยยี่สิบนะ
Later.
เพื่อนๆครับ แล้วตอนนี้นะเพื่อที่จะเข้าไปที่ บริเวณนะสวนน้ำนั่นเองนะ อากาศโคตรร้อนเลยวันนี้ โอ้ น้ำอากาศแบบนี้เล่นน้ำโอเคนะผมชอบแบบนี้แหละหรือว่าชิลมากเลยอะ โอเค
A few minutes later.
ใครที่ร้อนๆนะหาที่ที่แบบนี้เล่นนะ <laughs> นะก็ครั้งแรกอีกแล้ว <laughs> โอเค ไปเดี๋ยวเราไปลุยกัน
Fifteen minutes later.
ไปครับเพื่อนๆลำพูนนะฮะก็ที่นี่เป็นแหล่งผ่อนคลายได้ดีนะฮะแล้วก็ เป็นสระคลอรีนนะฮะเขาบอกว่าเป็นสระที่ฆ่าเชื้อเนาะเขาไม่ค่อยค่อนข้างที่จะ ปลอดภัยอะครับผม ครับผมมาฝั่งนี้บ้างนะ เราก็จะข้ามสะพานนะครับผม มันมันก็บรรยากาศมันก็โอเคอะครับ โอเคนะ โอเค ครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับพบกับ WOLF Studio นะฮะก็ เรามาที่สวนน้ำนะฮะก็เป็นสวนน้ำของในจังหวัดลำพูนนั่นเองเนาะก็ ผมว่าหลายๆคนรู้จักนะแต่ ที่นี่เป็นที่ที่ใหม่ของผมนะที่จะมีสไลเดอร์นะฮะสไลเดอร์ที่อยู่ข้างบนเนาะสำหรับสไลเดอร์สำหรับผู้ใหญ่นะครับผม เราจะไปข้างบนนู้นนะเนี่ย เป็นสไลเดอร์ข้างบนแล้วก็วนลงโอเคครับเดี๋ยวรอ ลองไปเนาะ ไปเนาะ คนหน้าตอนนี้นะ หนีร้อนมา หนีโควิดครับผม ก็เราจะว่างนะก็เยอะมากอะตอนนี้นะ ลองดูแล้วกันเนาะ ดูดิ ไปมันก็ช้าๆนะสไตล์ของมันอะเนาะตอนนี้นะ ผู้คนมากๆครับเพราะว่าตอนนี้ เรากลัวโควิดกันนะฮะ โอเค
Later.
เพื่อนๆครับเดี๋ยวเราจะไปลองอีกรอบนะเพราะว่ามันเป็นสไลเดอร์ที่แบบว่า จะเป็นแบบช้าๆเนาะคือมันไม่ได้ลื่นอะไรมากมายนะ มันก็ไม่ได้สูงมากนะแต่มันก็โอเคอะ ไปอีกรอบนะ ข้างบนนะครับ เออ
A few moments later.
ครับเดี๋ยวเรา ข้ามไปเล่นอ่าโซนเด็กบ้างนะโอเค เราจะเล่นอีกรอบนะ เป็นของเด็กนะตรงนี้ก็เป็นเด็กน้อยอ่ะที่เล่น ถ่ายบริเวณรอบๆแล้วกันเนาะเพื่อนๆเนาะเพราะว่าน้ำมันก็จะค่อนข้างตื้นนะฮะตื้นเขินมากนะในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเองนะเพื่อนๆนะ เพื่อนๆคิดว่าคุ้มหรือเปล่าครับ ถ้าคุ้มก็คอมเมนต์มาได้นะเราจะไปเล่นอีกรอบนะข้างหน้านู้นนะ ตรงนู้นนะฮะเพื่อนๆตรงนู้นเลย เพื่อนๆครับและตอนนี้นะมันก็ชิลมากๆเลยครับ โควงโควิดนะคือตอนนี้นะ ก็เป็นช่วงที่ระบาดหนักนะฮะแต่ว่าผมก็ ค่อนข้างที่จะ save ตัวเองนะที่จะ save ตัวเองนะ เพื่อนครับเดี๋ยวเราจะไป ดูห้องน้ำกันนะว่า ห้องน้ำที่นี่เป็นยังไงบ้างเนาะ ไปสำรวจห้องน้ำกัน เพื่อนตอนนี้ผมมาทางอีกทางแล้วนะก็ มันจะเป็นโซน โซนน้ำตื้นนั่นเองนะครับผมเพื่อนๆครับถามว่าทำไมผมต้อง ต้องใส่แว่นดำนะเพราะว่า แสงอ่ะมัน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 จ้าตามากๆเลยครับด้วยเนาะก็ ผมจะใส่แว่นดำนี้ทั้งคลิปนะที่ถ่ายนะครับ โอเค อ๋อ แต่ตรงที่สไลเดอร์ข้างบนน่ะผมชอบมากๆเลยนะเพื่อนๆนะเพราะว่ามันอะไรรู้ไหมเพราะว่า มันมันตื่นเต้นน่ะผมผมเพิ่งเคยเป็นครั้งแรกนะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปอีกอีกรอบนะฮะตอนนี้คน ครับเพื่อนๆแล้วตอนนี้นะฮะอยู่ที่ เป็นโซนของเด็กๆนะฮะ โซนของเด็กๆก็จะมี ที่ว่าเป็นพ่อแม่นะฮะพา พาเด็กน้อยนะมา มาที่นี่นะฮะ <laughs> สระที่นี่คือเป็นสระคลอรีนนะฮะไม่ต้องกลัวนะปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
Fifteen minutes later.
ขึ้นอีกสักรอบนะฮะ ส่งท้ายเนาะ โอเคครับไป <laughs> ว้าว <laughs> ไหลมาแบบช้าๆเพื่อนๆนะ อีกสักสองสามรอบนะเพื่อนๆนะถ้ามาตรงนี้นะ
Later.
กำลังมัน ได้นะ กำลังมันอะ <laughs> เพื่อนๆครับและตรงนี้ก็เป็นอีกฝั่งนะที่ผมยังไม่เคยนะ มันยังมีทั้งหมดอยู่สองฝั่งนะก็คือสไลเดอร์นะสไลเดอร์ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาจะเป็น ของผู้ใหญ่นี่แหละนะไปดูนะ <laughs> ว่ามันมันอยู่คนละ อยู่คนละฝั่งกันนะครับ โอเคครับ ว้าวว้าวว้าว ว้าว น้ำแล้ว เป็นคลอรีนนะฮะเพื่อนๆ สระที่นี่เป็นคลอรีนนะสบาย ฆ่าเชื้อเรียบร้อยนะ อีกรอบนะฮะ ก่อนแบตเตอรี่ผมจะหมดนะ <laughs> ว้าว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  โอ้ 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 <laughs> สนุกครับ
Three hours later.